เออ ในวันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง นะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับนี่ วันนี้อยู่กับ คูโบต้านะคนนั้นนี่กว่ากว่าจะคิดได้ <laughs> วันนี้ออกงานเอ่อปั่นนาครับผมย่ำเทือกนะครับฝนในวันที่ฝนตกนะนาจะได้หลมๆนะกันละกันนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้ใส่ผานะต้องใส่ที่ตวงครับที่ถ่วงเออไม่ใช่ที่ตวงพูดเป็นขนมโคกเลยบ้า <laughs> โอ้โห นี่ครับต้องใส่ที่ถ่วงน้ำหนักข้างหน้านะทุกคนนะโอ้โหเกมหน่วงเลยบ้า ก็จะได้แบบ มันจะได้รับน้ำหนักได้ดีนะทุกคนครับนี่ก็ใส่ผานไม่ได้ผมลองดูแล้วนะครับผมหลังลอยนะทุกคน <laughs> หลังลอยครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปปั่นนากันนะทุกคนนะนี่ปั่นปั่นนานะไม่ใช่ปั่นคนนะทุกคนครับเออ ไปครับผมเดี๋ยววันนี้ฝนตกเลยนะทุกคนนะนาค่อนข้างหล่มพอสมควรนะครับ ไปกันเลยครับผมไปแล้วครับเออวันนี้คูโบต้านะทุกคนนะ รู้สึกว่านาแปลงนี้จะบั๊กแล้วนะทุกคน <laughs> น่าจะบั๊กแล้วแหละดูทรงแล้วมันข้าวไม่ขึ้นเลยนะโอ้โหโอ้ยดูดิโคนโอ้โหยกล้อยกล้อ เดี๋ยวเราไปปั่นแปลงนู้นนะแปลงที่มีน้ำนะทุกคนนะมันจะได้มันๆหน่อยละกันนะทุกคนนะโอ้โหกูไม่ได้เลี้ยวมานี่ไอ้บ้า เออถ้ามันติดนี่ก็ต้องถ้ามันแบบติดแบบจนขยับไม่ได้จะต้องไอ้นี่นะทุกคนนะ ติดจนขยับไม่ได้ เราจะต้องไอ้นี่นะครับ เราจะต้องหยุดฝนก่อนแล้วกันนะทุกคนนะอันนี้เดี๋ยวผมหยุดเวลาก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะทุกคนนะ นี่ไงมันติดจนไปไม่ได้เนี่ยผมเกลียดอย่างเงี้ยทุกคน มันติดจนไปไม่ได้นะทุกคน ผมก็เลยไม่อยากทำนะครับนี่เห็นนะ เออไหนลองปั่นดูดิ อ๋อนี่เยี่ยไปวิ่งเลย รถกูไปวิ่งแม้แต่นิดเดียวเลย <laughs> โอ้ไปวิ่งเลยเนี่ย วิ่งหรือเปล่าเนี่ยผมคือผมไม่ได้จะมาลงนาแปลงนี้นะผมจะตรงไปนะเนี่ย มัน เลี้ยวมามันก็ติดเลยนะโอ้ได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ไปเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวมาอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โห ทำไมมันเบี้ยวเบี้ยวมาอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวพี่แกจะเบี้ยวไปไหนวะเนี่ย พี่จะเบี้ยวไปถึงไหนเนี่ยพี่ <laughs> เอาปั่นนาอะไรวะเนี่ย ปั่นนาเบี้ยวทุกคนครับ <laughs> นาโลมมากครับนาแปลงนี้นะรถที่เจ้าช้างเรามาติดตรงนี้มันโลมนะทุกคนนะ โลมมากเลยนะครับ ปึ๊บไปเลยครับผมมา โอ้โหเยี่ยนโลมยิบหายเลย โอ้ไม่ได้ว่ะ ปั่นไม่ได้เลยทุกคนมันโลมมากนะครับโอ้โห ให้ตายเถอะโอ้ยเปื้อนแล้วกระจกเปื้อนแล้ว ปือเดี๋ยวผมก็ปล่อยให้รถไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มันฟรีแต่ล้อหลังอะล้อหน้าไม่ฟรีเลยอะมันทำเป็นสี่เพลาไงวะเนี่ยโห ไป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  เนี่ยปั่นนาเฉียงเฉียงครับทุกคนครับแน่ปั่นแบบเฉียงเฉียงอะใครทำได้บ้างนะครับ โอ้เราต้องเร่งเวลาให้มันไอ้นี่นะทุกคนนะเร่งเวลาให้มัน อ๋อให้ฝนหยุดหยุดตกนะทุกคนนะ โอ้ผมอุตส่าห์รอฝนตกตั้งนานนะเนี่ยคิดว่าน่าจะเย็นน่าจะค่ำก่อนนะมั้งเนี่ยฝนจะตกเลย โอ้โหอันนี้มันปากเกี่ยวปล่อยเรืองานช่างนะครับทุกคนผมไม่ได้เอาไปเก็บนะครับทุกคน เออ เออเอ้ยวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว โอ้โหวิ่งไม่ได้เลยว่ะ ผมจะไปปั่นแปลงนู้นผมไม่ได้มาปั่นแปลงนี้นะครับรถมันตกมาเองนะครับทุกคนเออ โอ้ ไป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  ไปดิลูกพี่ไปดี แมน อ๋อต้องวางข้างหลังเหรอถึงจะอันนี้ได้ ต้องวางข้างหลังนะถึงถึงจะขยับได้นะทุกคนนะ ตืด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 ไปเลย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  อ่าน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 ่า เออเออไปแล้ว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 ขยับได้อยู่นะผมนะแต่ว่าทำแบบนี้ไม่ไม่ผมคิดว่าไม่น่าจะเสร็จอะทุกคน งานไม่น่าจะเสร็จนะครับทุกคนโอ้โหตายเดี๋ยวซาร่า เออไปเลยครับผมนะครับ ไม่น่าจะเสร็จหรอกดูจากทรงแล้ว เนี่ยผมจะมาปั่นแปลงนี้นะแต่รถมันตกไปเอง โอเคขึ้นได้แล้วอ๋อ แปลงนี้ก็มีน้ำนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยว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  โอเคได้อยู่ครับผมนะ รถไม่ค่อยแรงเลยนะทุกคน <laughs> รถ รถมันเป็นอะไรไม่ค่อยแรงเลยดิ แต่ก็ไปได้อยู่นะไปได้เรื่อยๆนะครับผมนะ โอ้ไปได้เรื่อยๆนะครับผมไปได้ได้เรื่อยๆเลยแหละ เออโอ้โหแม่งโหลมยิบหายเลย หมุนพวงมาลัยเป็นว่าเล่นเลยทุกคน โอ้โห โหลมมากเลยครับ เออ อ๋อทำอันนี้มันจะไอ้นี่มันจะเฉียงเฉียงนะครับทุกคน จะพูดว่าอะไรเลย ทำแบบนี้ล้อมันจะดิ้นขึ้นนะครับนี่ถ้าเราปล่อยตรงมันจะจมลงนะทุกคนนะนะ ไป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  นี่มีฟางให้เกาะด้วย เออ เดี๋ยวตอนนี้รอฝนหยุดนะทุกคนนะ รอฝนหยุดผมจะปั่นนะทุกคนนะ เฮ้ยทำงานดีๆหน่อยลูกพี่ เออไปแล้ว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 เออต้องเป็นหนุ่มคนนี้นี่ได้อยู่ครับผมนะได้อยู่ ปั่นฟางออกด้วยนะครับผมนะ เราใช้รถตีดินนี่มันไปเร็วกว่านี้นะทุกคนนะ ไปเร็วกว่านี้นะแต่ผมลองใช้คูโบต้าดูนะครับทุกคน <laughs> สรุปว่าไปไม่ได้นะทุกคนนะโอ้โหไปไม่ได้เลยนะครับแม่ เออมันไปได้อยู่แต่ไปได้เรื่อยๆอ่ะไปช้ามากครับ คือมึงควรจะไปเร็วกว่านี้อ่ะเออนะครับ ควรจะไปให้เร็วกว่านี้นะครับ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ยเร็วแล้วว่ะเฮ้ยเร็วแล้วว่ะ เอาเรื่องว่ะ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  เออเอาเรื่องนะทุกคนนะเอาเรื่องอยู่นะ เอานะเอานะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ อ๋อมาแล้วผมมาแล้วมาแล้วแม่ ได้เรื่อยๆครับตอนนี้ครับ เปลืองน้ำมันตายแบบนี้นะครับทุกคนครับ <laughs> เปลืองน้ำมันตายเลยนะครับ โอ้โหมืดแล้วว่ะ เออไม่อะไรครับเรามีไฟครับรถรถเรามีไฟครับกลัวอะไรครับทุกคนนี่ อย่าไปหยองอย่าไปหยองลุยไปเลยนะครับผมนะ ลุยไปเลยลุยไปเลยอย่าไปหยองกับมัน จู โอ้โห ปั่นแม่งช้าชิบหายเลยบ้า <laughs> ช้ามากนะครับทุกคน เออ <laughs> นี่แหละครับใครอยากเห็นคูโบต้าปั่นนาหล่มครับนี่แหละนาหล่มปั่นแทบไปไปแทบไม่ได้ครับทุกคนครับโอ้โห ไปแทบไม่ได้เลยนะ ไป ต้องเลี้ยวช่วยนะทุกคนนะ เนี่ยไปแทบไม่ได้เลยครับ ไม่ต้องพูดถึงฟอร์ดครับฟอร์ดลงมาไม่ได้เลยครับ <laughs> ฟอร์ดไม่มีสิทธิ์นะทุกคนนะฟอร์ดนี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับแหม ไป โอ้เราใช้เวลาจากตรงนู้นมาตรงนี้ ประมาณแปดร้อยนาทีครับทุกคนครับโอ้โห นานมากครับแม่ จื้อไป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  ยังได้อยู่ครับผมนะยังได้อยู่นะครับ จื้อโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วนะครับทุกคนนะมืดแล้ว ผมจะเลี้ยวด้วยเนี่ยผมจะเลี้ยวนะเนี่ยจะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย เอาขึ้นก่อนไหม ถอยได้ไหมถอยได้ครับผมนะถอยได้ถอยได้ ได้ที่ไหนเราไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เดี๋ยวก็ขออ่าไถกลางคืนสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะข้ามวันนะครับ เพื่อลดอ่าเพื่อที่จะได้ไอ้มันฝนจะได้หยุดนะครับ เดี๋ยวผมกลับรถกันแล้วกันนะทุกคนนะ กลับดีนะกลับรถยังได้อยู่เนี่ย เออ ไปครับลุยกันต่อครับนี่ดีนะมันกลับรถได้อยู่นะทุกคนนะ โอ้ติดแล้วติดแล้ว รถเรามีไฟครับเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ปืนเนี่ยมีไฟครับ แล้วมึงไม่ไปแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้ถอยก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ตายละ จะเอาอะไรกินวะเนี่ยโอ้ ก็มีงานง่ายบ้างยากบ้างนะครับสลับกันไปแล้วกันนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าแต่ละจะรับแต่งานง่ายก็ไม่เอานะครับนี่ต้องมีงานยากบ้างนะครับทุกคนในเอนะครับ โอ้แต่ตอนนี้มันไม่วิ่งนะครับ ไม่วิ่งเลยนะไม่ขยับเลยนะ <laughs> เดี๋ยวรอฝนหยุดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนแล้วกันนะทุกคนนะนะครับ มาครับตอนนี้ก็ ฝนหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะก็สามารถปั่นได้แล้วนะมาผมจะปั่นยาวๆไปเลย นี่มามามาตอนนี้ก็เช้าแล้วผมรอจนเช้าเลยนะเนี่ยทุกคนนะครับ <laughs> เฮ้ยขนาดฝนหยุดมึงจะ ไปยากเหรอเนี่ยโอ้โหรถมันไม่ค่อยรู้สึกว่ารถจะไม่ค่อยแรงนะทุกคนนะ ไอ้ที่ปั่นมันก็หนักไปด้วยแหละนะครับทุกคนครับมันที่ปั่นรถใหญ่เนาะ นะครับอันนี้ผมเอารถเล็กมาลากแล้วทุกคนนะโอ้โหไปยากเหมือนกันนะเนี่ย นะครับทุกคน โอ้โห แต่ก็ไปได้นะไปได้ไปได้ไปได้นะครับ เฮ้ยอันนี้อันนี้ขนาดนาไม่หลมนะเนี่ยอันนี้ไม่หลมนะเนี่ย ขนาดไม่หลมยังขนาดนี้ครับ โอ้โหขนาดไม่หลมมึงยังไปช้าเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยถ้าเราเรารถปั่นนามันจะไปเร็วกว่านี้นะทุกคน เนี่ยรถตีดินอ่ะเออนะครับ แต่คลิปนี้เอาเอา เอาไอ้นี่เออรถคูโบต้านะเป็นคลิปของคูโบต้าเราต้องใช้คูโบต้านะทุกคนนะ เอ้ย เออเดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็มาเกี่ยวข้าวแปลงนี้กันต่อนะทุกคนนะอีก น่าจะอีกนานอยู่นะทุกคน คือข้าวแม่งบั๊กเฉยอ่ะมันปลูกไม่ขึ้นอ่ะไม่รู้เป็นไรนะบั๊กอ่ะ เปิดไปเลยครับผมมา อันนี้ก็มุมมองภายในนะครับนี่มองภายใน มึงจะเปิดไฟเลี้ยวทำไมวะนี่ <laughs> ให้ตายเถอะโอ้โห ตืดตืดตืดไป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 นะทุกคนนะ วูได้ความเร็วแค่เจ็ดเองนะ โอ้โหอะไรวะช้าชิบหายเลย <laughs> ไม่ทันใจวัยรุ่นนะมันต้องไปเร็วๆปั่นนามันถึงจะอันนี้นะครับอ้าวมอเตอร์โม้ไง มอเตอร์โม้ปั่นเบี้ยวเลยนะครับทุกคน แหม ตื้อไปเลยครับทุกคนเลย อันนี้อันนี้ไม่มีอันนี้นะเนี่ยไม่มีโคลนนะเนี่ย ไม่มีโคลนยังปั่นช้าขนาดนี้อ่ะเออคิดดู นะครับทุกคนครับ แหว โอ้ขึ้นไม่น่าจะขึ้นได้อ่ะ ขนาดไม่ขนาดวิ่งทำทางธรรมดามันยังจะไปไม่ได้อันนี้วิ่งขึ้นโนนขึ้นเนินตายนะทุกคน เออไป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 เออนี่แหละ แรงๆหน่อยลูกพี่แรงๆหน่อยเอ๊ะถ้าเราไปขับรถตีดินจะเป็นไงวะรถตีดินกูอยู่ไหนวะเนี่ย คันนี้อ่ะ นี่ไง ถ้าเรามาขับรถคันนี้มันจะเร็วหรือเปล่านะ ลองดูลองดูนะทุกคนลองดูนะ เดินได้ไหมโอ้โหเดินช้าใช่ไหม ลองดูครับลองดูนะมันจะเป็นยังไงแล้วกันนะทุกคนนะโอ้โหโคตรแรงอะทุกคน ดูมันจะโดดลงนาเลยครับนี่ เนียบนี่รถตีดินจริงๆนี่ไปโอ้โหแบบคล่องมากนะทุกคนครับ เนี่ยแบบคล่องมากเลยครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ย อันนี้คือรถตีดินจริงๆนะครับเนี่ย ไปเร็วมากครับดูดิ สิบสองอ่ะทุกคนไปความเร็วที่สิบสองอ่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับทุกคนครับ แต่ไม่เร็วเท่ารถเอ่อย่ำเทือกของเรานะทุกคนนะ คือทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้นมันจะเร็วกว่านะครับ คือ โอเคดับเครื่องนะทุกคนครับ ดับเครื่องนะครับผมดับเครื่องนะครับ ปือมาดูอันนี้กันนะครับอันนี้กันอย่างช้าเลยนะทุกคนครับ โอ้โหช้าโคตรๆเลยนะทุกคนนะโอ้โห มา ไปแล้วครับผมไปแล้วครับเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเพื่อ อ่าเพิ่มแรงต้านทานให้มันเกาะไปนะทุกคนนะให้มันเกาะไปนะครับนี่ นี่ครับไปเรื่อยๆครับมันจะติดอะไรวะเนี่ยโอ้โห ติดอะไรวะเนี่ย เนี่ยสำหรับคนที่ชอบนะสำหรับคนที่ขอมานะครับรถคูโบต้าปั่นนานะทุกคนนะ คลิปนี้ลงตอนเช้านะทุกคนนะ ลงตอนเช้านะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูรถใหม่กันนะทุกคนนะนี่ตอนเย็นนะครับตอนเย็น ตอนเย็นได้ดูรถใหม่แน่นอนครับ มาโอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ใครดูจนจบฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะใครดูมีใครดูถึงตอนนี้บ้างเนี่ย นะครับ มีใครดูถึงตรงนี้บ้างเนี่ยฮะ ใครดูถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะก็ สำหรับคูโบต้าปั่นนาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนน่าจะเอาไปไถดีกว่านะไม่เหมาะสำหรับการปั่นนะครับ ปั่นต้องเป็นคันนู้นนะครับ เอาไปไถดีกว่านะครับจะจะจะใช้งานดีกว่านี้นะทุกคนนะ ก็สำหรับคูโบต้าเอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ตอนเย็นนะครับมีรถใหม่มาให้ดูแน่นอนครับทุกคนครับนี่ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย